เราเจอกันที่เว็บไซต์หาคู่เว็บไซต์หนึ่งนะคะ สมัยก่อนนู้นเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ฟรีนะคะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เว็บไซต์นี้เขาอัปเกรดเป็นเสียค่าสมาชิกหรือยัง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมียฝรั่งฝั่งอเมริกาค่ะ สำหรับคลิปนี้ เราเรื่องยาวๆกันเลยนะคะ เพราะมี คำถามหลังไมค์มาเยอะแยะมากมายว่า ป้านิด มาอยู่อเมริกาด้วยวีซ่าอะไร ทำยังไงถึง มาได้ และ หนูจะมาอาจจะมาอยู่อเมริกาได้ยังไง นี่คือคำถาม ที่ มีมา บ่อยๆนะคะ ตอบคำถามหลังไมค์ค่ะ ป้านิดมาอยู่อเมริกา ด้วยวีซ่าอะไร ป้านิดทำยังไงถึงมาอยู่อเมริกาได้ คำตอบอยู่ในคลิปนี้ตามป้านิดมานะคะ เริ่มแรกเลย เราเจอกันที่เว็บไซต์หาคู่เว็บไซต์หนึ่งนะคะ สมัยก่อนนู้นเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ฟรีนะคะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เว็บไซต์นี้เขาอัปเกรดเป็นเสียค่าสมาชิกหรือยังนะคะ คุณลุง กับป้านิดเจอกันบนเว็บไซต์นั้นแหละนะคะ เสร็จแล้วก็คุยกันทาง Messenger คุยกันทาง Messenger ได้สัก 5-6 เดือนนี้แหละนะคะ แล้วคุณลุงเขาก็บอกว่าเนี่ยฉันจะไปหาคุณนะ แล้วคุณลุงก็ซื้อตั๋วส่งตั๋วให้ป้านิดดูว่าเนี่ย วันที่เท่านี้ถึงเท่านี้นะ ฉันจะอยู่ที่ประเทศไทย คุณสะดวกที่จะไปเจอฉันที่กรุงเทพไหม ป้านิดก็บอกว่าโอเค2 อาทิตย์นะคะป้านิดก็พร้อมนะคะป้านิดก็พร้อม คุณลุงเขาก็ ไป เจอตามที่นัดกันไว้ตามที่ตกลงกันไว้นะคะ คุณลุงเขาไปอยู่ ที่เมืองไทยอยู่กับป้านิดนั่นแหละนะคะ2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์เสร็จแล้ว คุณลุงเขาก็ถามหาเอกสารป้านิดเพื่อที่จะ ทำวีซ่าคู่หมั้นนะคะป้านิดก็เตรียมเอกสารต่างๆไว้ให้คุณลุงเขาแล้วแหละ ก็มอบให้คุณลุงก่อนที่คุณลุงจะเดินทางกลับมาอเมริกา พอคุณลุงกลับมาอเมริกา คุณลุงก็ รวบรวมเอกสารพร้อมกับแบบฟอร์มทุกอย่าง ใส่ลงไปในซองสีน้ำตาลส่งไป ในหน่วยงานที่เขาทำ วีซ่า ป้านิดมาด้วยวีซ่าคู่หมั้น หลังจากที่คุณลุงเขาส่งเอกสารทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาอนุมัติแล้ว ทางสถานทูต อเมริกา ก็ส่งเอกสาร ไปให้ป้านิดนะคะ แล้วก็มีจดหมายบอกว่าคุณพร้อม ที่จะเดินทาง ช่วงระหว่างวันนี้ถึงวันนั้นคือจะต้องออกจากประเทศไทยในเวลา 6 เดือนนะคะเพื่อนๆ คือวีซ่าคู่หมั้นเนี่ยจะต้องออกจากประเทศไทยภายใน 6 เดือน ดูเหมือนว่าเข้าเดือนที่ 4 นะคะป้านิดก็ เดินทางมาที่ อเมริกา แล้วพอมาที่อเมริกา ป้านิดก็จะต้องมายื่นเรื่อง ขอแต่งงานภายใน 90 วันนะคะ คือวีซ่าคู่หมั้นของอเมริกาเนี่ยจะต้องแต่งงานภายใน 90 วันค่ะ ป้านิดมาอยู่ได้ 2 เดือนกว่าเกือบ 3 เดือนนะคะ เพราะว่าป้านิดจะต้องตัดสินใจใช้เวลาตัดสินใจนะคะ เพราะว่าเราเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะคะ ถ้าเรามาแล้วนะคะ ต้องใช้เวลาตัดสินใจ คบหาดูใจกันก่อนนะคะ ไม่ใช่มาปุ๊บแต่งปั๊บนะคะ อันนั้นไม่ใช่ป้านิดป้านิดก็ไตร่ตรองตรึกตรองใช้เวลานานพอสมควร เมื่อ ใกล้จะครบ คุณลุงเขาก็ ไปที่ courthouse ก็ไปติดต่อยื่นเรื่องขอแต่งงานนะคะหลังจากที่ แต่งงานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็มีเรื่องดราม่าอยู่หน่อยนึง แต่ป้านิดจะข้ามช็อตนั้นไปนะคะ เพื่อให้เกียรติกับสามีนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วหลังจากที่แต่งงานกันเสร็จเรียบร้อย มันก็เป็นช่วงใกล้ซัมเมอร์พอดีนะคะ เพื่อนที่阿拉สกาที่สามีของเขามีโรงแรมนะคะ คล้ายๆกับรีสอร์ทบ้านเรานะคะ แต่ว่าวิวสวยมาก เขาติดต่อป้านิดมาบอกว่า ขอให้ไปช่วยทำงานบ้านในโรงแรมให้หน่อย เพราะว่า เขาทำ คนเดียวไม่ไหวนะคะ แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยก็มีเพื่อนของสามีเขานั่นแหละคอยช่วยอยู่ แต่ว่า นาง ให้เหตุผลว่านางจะไม่ทำเพราะนางจะไปร่อนทองว่างั้นนะคะ เสร็จแล้วป้านิดก็เลยมาคุยกับคุณลุงนะคะ ก็มาคุยกับคุณลุงว่า เพื่อนเขาติดต่อมาให้ไปช่วย จะอนุญาตไหม ฉันก็จะได้ไปเที่ยวด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ คุณลุงก็บอกว่า จะไปยังไงจะไปเมื่อไหร่ เขาให้เราเสนอรายได้ให้เท่าไหร่ป้านิดก็อธิบายให้คุณลุงเขาฟังนะคะ เสร็จแล้วคุณลุงเขาก็ตัดสินใจ ถ้าคุณอยากจะไปก็ไป ไปเจอเพื่อนของคุณ ป้านิดบอกว่าไปในครั้งนี้เกือบ4 เดือนเลยนะ คุณลุงเขาก็บอก ไม่เป็นไร ฉันก็จะพยายามอยู่คนเดียวก็ได้ว่างั้นนะคะ แล้วพอถึงเวลาคุณ ป้านิด ก็เดินทางไปที่阿拉สก้านะคะ ไปทำงานกับเพื่อน ไปทำงานกับ เพื่อนแล้ว ในขณะที่ทำงานนั้นป้านิดก็ มีรายได้ด้วยนะคะ มีรายได้ด้วย แต่ค่าใช้จ่ายค่าอาหารค่าที่พักอะไรแบบนี้ป้านิดไม่ได้จ่ายนะคะ ก็ในระหว่างนั้นเพื่อนเขาก็พาไปเที่ยวนะคะ อุ้ย มันบรรยากาศสวยมากนะคะ ที่阿拉สก้าอยากจะไปอีกนะคะเป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆขาสำหรับ คำตอบก็คือป้านิดมาด้วยวีซ่าคู่หมั้นค่ะ และ เพื่อนๆที่จะมาด้วยวีซ่าคู่หมั้น ให้เพื่อนๆตรึกตรองดูดีๆนะคะว่าผู้ชายที่เราคบหานั้นเขาเป็นคนอย่างไร หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝาก กดไลค์กดติดตามสำหรับท่านผู้ชมใหม่นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังป้านิดออกอากาศคลิปพรีเมียร์ในทุก วันเวลา 18 นาฬิกาเวลาประเทศไทยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ